ไอเทมที่สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ต้องมีติดตู้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะฝากกดติดตามช่องก๊อฟ Kewalin's Style ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าก๊อฟจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะมาฝากทุกคนแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะมีไอเทมอะไรกันบ้างนะคะ ที่สาวอ้วนอย่างเรานะ ต้องมีติดตู้รับรองว่าถ้ามีติดตู้นะคะ แต่งตัวได้สวยแต่งตัวได้ดีแล้วก็มั่นใจแน่นอนนะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะเป็นเดรสแบบ wrap นะคะ หรือว่าจะเป็นเดรสทรงป้ายนะคะ เพราะว่าเดรสทรงแบบนี้นะคะ เรียบๆง่ายๆ ใส่แล้วเรียบหรูดูแพงที่สำคัญนะคะเดรสทรงนี้นะคะ ทรงป้ายหรือว่าทรง wrap อย่างนี้นะคะ จะทำให้สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ใส่แล้วดูเพรียว ใส่แล้วดูดีที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สุภาพเรียบร้อยจะไปงานไหนนะคะ ก็บอกได้เลยว่าไปได้ทุกงานแน่นอน สุภาพดูดีดูเพรียวนะคะเดรส wrap เนี่ยต้องมีเลยค่ะและไอเทมที่2นะคะที่สาวอ้วนอย่างเรานะต้องมีติดตู้นั่นก็คือเสื้อคอวีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอวีลึกประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคอวีที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเสื้อคอวีเนี่ยนะเวลาที่สาวอ้วนอย่างเราใส่นะ มันก็จะทำให้เราดูเพรียวค่ะ ไม่ดูตันด้วยที่สำคัญนะคะ เสื้อแบบนี้จะใส่กับกางเกงก็ได้จะใส่กับกระโปรงก็สวยนะ ใครมีเสื้อแบบนี้ติดตู้นะ รับรองว่าแต่งตัวอะไรมันก็ดูดีดูเพรียวไปหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือไอเทมที่3นะคะ ที่สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ต้องมีติดตู้ นั่นก็คือกางเกงขากระบอกใหญ่นะคะ หรือว่ากางเกง wide leg นะ ไม่ว่าจะเป็นยีนแบบที่ก๊อฟใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ากางเกงขากระบอกใหญ่นะคะ สีดำสำหรับไปทำงานก็ได้ กางเกงทรงแบบนี้นะคะ สาวอ้วนต้องมีติดตู้เลย เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันดูขาเรียว มันดูขาเพรียวนะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่รองเท้าส้นเตี้ยอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเห็นไหมใส่แล้วมันดูแบบขาเพรียวขาเรียวเลย ที่สำคัญใส่สบายมาก เดินคล่องตัวจะใส่กับผ้าใบก็ได้ หรือว่าจะใส่กับรองเท้าสไตล์ลำลองลำลองแบบนี้ หรือว่าจะ match กับเสื้อเชิ้ตนะคะคาดเข็มขัดใส่รองเท้าส้นสูงนะ กางเกงทรงนี้แต่งตัวยังไงมันก็ดูสวยเนี่ยต้องมีติดตู้เลยนะคะ และไอเทมที่4นะคะนั่นก็คือ blazer นะคะ หรือว่าเสื้อคลุมแบบสไตล์สูทแบบนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อคลุมแบบนี้นะคะสาวอ้วนอย่างเรานะ ควรมีติดตู้ไม่ว่าจะใส่ไปไหนมันก็ดูดีนะ อย่างตัวนี้เนี่ยเรามาใส่กับกางเกงยีนใช่ไหมมันก็จะดูแบบว่ามีความแบบเป็นสไตล์แบบวันหยุดนะคะ สไตล์แฟชั่นแบบนี้หรือว่าเสื้อแบบนี้นะคะ เอาไป match กับกางเกงดำก็ได้ลุคแบบทำงานลุคแบบทางการนะคะสูทหรือว่า blazer แบบนี้นะคะ เวลาใส่แล้วเนี่ยมันเสริมบุคลิกของเราให้เราดูดีมากๆเลยค่ะและไอเทมต่อไปนะคะ ที่สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ต้องมีติดตู้นั่นก็คือกระโปรงความยาวคลุมเข่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงความยาวคลุมเข่าแบบสไตล์ผ้าสตินแบบที่ก๊อฟใส่แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระโปรงความยาวคลุมเข่าเป็นกระโปรงทรงศอก เป็นกระโปรงสีดำก็ได้นะ เพราะว่ากระโปรงทรงนี้ความยาวคลุมเข่าเนี่ยมันใส่แล้วเนี่ยทำให้เราดูสุภาพนะคะ แล้วก็ดูดี อาจจะเอาไปแต่งตัวได้หลายสไตล์ด้วย อย่างเช่นตัวนี้นะเอามาใส่กับสายเดี่ยวก็จะแบบ feel แบบไปเที่ยวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าถ้าเราจะใส่แบบสูทสีครีมหรือว่าสีขาวทับ ก็สามารถใส่ไปทำงานได้แล้ว กระโปรงความยาวคลุมเข่าสุภาพเรียบร้อยใส่แล้วดูดีเสริมบุคลิกได้ดีด้วยค่ะ และไอเทมสุดท้ายนะคะที่สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องมีติดตู้แน่นอน นั่นก็คือ งานเสื้อคลุมนะคะ หรือว่างานคาร์ดิแกนนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสีครีมหรือว่าสีดำนะ มีติดตู้ไว้เนี่ยไม่เสียหลายแน่นอน อย่างตัวก๊อฟเองนะคะ ชอบทั้งสีดำแล้วก็สีครีมเลย อย่างสีครีมนะเวลาที่เราเอามาใส่กับชุดกระโปรงแบบนี้นะ อาจจะเอาไว้บังแดดก็ได้ เวลาแบบไปร้อนๆด้านนอกนะคะ หรือว่าใส่คลุมแบบนี้ใครที่แบบว่ามีปัญหาอาจจะไม่มั่นใจแขนใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถเอาคาร์ดิแกนมาใส่ทับนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจได้ด้วย กันหนาวได้เบาๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ใส่แล้วสุภาพเรียบร้อย อาจจะใส่กับคลุมชุดเดรสนะคะ ที่มันเป็นสีแบบอ่อนๆ เดรสสีสันสดใส อย่างสีครีมเนี่ยนะ บอกได้เลยว่าใส่คลุมได้ทุกชุดเลยทุกสีเลยแน่นอนนะคะ คาร์ดิแกนเสื้อคลุมเนี่ยต้องมีติดตู้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไปใส่มาแล้ว เห็นไหมคะว่าคาร์ดิแกนสีครีมใส่กับกระโปรงแบบนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยสุภาพ หรือว่านะก็ชอบมากเลยเวลาที่เราไปทะเลหรือว่าไปข้างนอก แล้วเราใส่แบบเสื้อผ้าที่สไตล์เซ็กซี่เนี่ย เราก็เอาคาร์ดิแกนเนี่ยติดมือไปด้วย คลุมเพื่อให้มันเรียบร้อยได้หนึ่งนะคะ แล้วก็คลุมเพื่อกันแดดได้ด้วยที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราไปไหนเนี่ยเราต้องการความแบบปลอดภัยรู้สึกว่าแต่งตัวโป๊นิดนึงแล้วก็ใส่กระดุมนะคะ ติดกระดุมแบบนี้ ก็เรียบร้อยไปไหนนะคะ ก็ปลอดภัยนะคะ และนี่ก็คือ 6 ไอเทมนะคะที่สาวอ้วนอย่างเรานะคะ ควรมีติดตู้ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด save ไว้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก๊อฟ Kewalin's Style นะฝากกดติดตามช่องก๊อฟไปด้วยก๊อฟจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะ มาให้คนอีกแน่นอน ใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์คุยกับก๊อฟได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวก๊อฟตอบกลับแน่นอน เจอกันคลิปหน้านะคะ